เอาไปเลยไม่ต้องสนใจจอย
อ่ะอ่ะความรู้สึกครับวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วกันที่วันนี้จะได้มาร่วมอีเวนต์กับเลครับผมก็เอาจริงก็เป็นเป็นเด็กกินเลมาตลอดครับ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้มาในเขาเรียกอะไรงานที่แบบว่า ยิ้มเว
อืม
ยิ้มเลใน way ของคุณ
ยิ้มในเวคุณ อ่าใช่
อ่าครับ
เออ
ก็ตื่นเต้นที่ได้เข้ามาครับ
ครับอ่ะอย่างเรามาผูกพันกับเลยังไงบ้างฮะลองเล่า
ก็ผมบอกเลยว่าผม
เหมือนกัน
กินเลมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็มีเรียกว่ารสชาติที่ผมชอบมากๆคือหล่อห่อห่อสีเขียว
เออ
โรลี่
อ่า
โรลลี่
สาลาย
โรลิสาลาย
สาหร่ายใช่ผมชอบมากรสนี้
เออ
ใช่ครับ
อ่ะเราบ้างครับเป็นไงบ้างกับเล
ครับก็เหมือนเพื่อนเลยครับก็ผูกพันกับเลมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็ได้กินเลมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเหมือนกันแล้วก็รสชาติที่ชอบหรือว่ารสชาติที่กินบ่อยๆที่สุดน่าจะเป็นรสชาติ
อืม
original เลยครับที่
อ่า
เป็นสีเหลืองนะครับ
ครับ
มีอะไรฝากอ่ะอาร์ตอ่ะ
อ่ะ อ่ะฝากหน่อย
อ่ะฝากหน่อยกิจกรรมวันนี้หน่อยค่ะลูกมา
กิจกรรมดีๆอย่างนี้หน่อย
กิจกรรมมีอะไรบ้างคะที่มา
ค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรบ้างลูก
อ๋อ ก็วันนี้วันนี้ก็จะมีเหมือนแบบเป็นเขาเรียกมีมีอีเวนต์เล่นเกมเล็กๆน้อยๆแบบว่า
อ๋อ ใช่ครับเล่นเกมในงาน
ในในในเขาเรียกอะไรเลยิ้มยิ้มเลใน
ยิ้มเลในเวคุณนะครับ
way ของคุณก็เดี๋ยวให้ติดตามว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้มีแขกเขาไม่ใช่แขกเลยหรอกมีเจอพี่พีพีด้วย
อ่าใช่ครับ
ครับผมก็รอลุ้นว่าจะได้ทำอะไรด้วยกันครับ
เอออ่ะฝากแฟนๆหน่อยดีกว่ากิจกรรมนี้
ใช่
ครับฝากผลงานสักหน่อยนะ
เออยิ้มยิ้มให้เว
ผลงานใช่ไหม ฝากผลงานหรือว่าฝากงานดีครับ
ฝากงานนี้ด้วยยิ้ม
อ่ะฝาก
อ๋อฝากงานนี้
เล่ในเวของคุณมา
ก็ฝากทุกคนนะครับก็ติดตามด้วยแล้วก็ตอนนี้นะครับเลเขามีเรียกว่าสามารถสร้าง
จอยก่อน
character ได้แล้วไปชวนเชิญชวนให้ไปเล่นกันได้ครับแล้วก็ที่ซองตอนนี้นะครับก็จะมีหลากหลาย
ใน ใช่
character เลยที่ซองใช่ครับก็ฝากนะครับไปซื้อกินกันได้นะครับ
พี่ช่วยขนหน่อยโอเคอ่ะได้ละ
นะครับแล้วก็สำหรับผลงานของเรานะครับก็ล่าสุดก็
อ่ะเดี๋ยวก่อนค่อยค่อยผลงาน
อ๋อโอเค
อ่ะเดี๋ยวผลงานนะเดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนาะยิ้มใน way ยิ้มเลใน way ของคุณแต่ละคนยิ้มยังไงกันบ้างไหนส่งยิ้มกันหน่อยสิเออ
ครับ อืม
อ๋อ
อ่ะเริ่มจากฝั่งไหน
เริ่มจาก
อ่ะครูก่อนมามา
อ่า
น้องบัว
อ่าเริ่มจากคุณก่อนเลย
ครูมา
ยิ้มก็ยิ้มปกติครับยิ้มสดใสครับ
อ่า อ่ะ
ค่ะ
อันนี้ตาอาร์ตลูก
ของผมคือจะยิ้มเห็นฟันอาจจะเห็นบ่อยแล้วผมไม่เห็นฟันมากอะไรเงี้ยเรานี้เป็นแบบ
อ่ะ อ่ะผลละทีนี้ละ
ผมอ่า signature ผมเป็นยิ้มเห็ดฟางครับผม
อ่า
อ่า
ยิ้มแบบว่าตาตี่แล้วแบบเห็นฟันอะไรอย่างเงี้ยครับหนึ่งสองสาม
เออ
<laughs>
โอเค อ่ะ
ภาพประเด็นนิดนึงเนาะ
อ่ะเอาเลย
มันเกิดเราเนอะวันนี้นะของคุณ
อ๋อครับ
อืม
อ่าก็
Happy Birthday ค่ะลูก
가
ขอบคุณ
อ่ะเค้ก
합 니
มากครับขอบคุณมาก
ลงมาเลย
다
ครับขอบคุณมากครับ
축하합니 다
ครับ
เป็นไงบ้างกับวันเกิดในปีนี้คุณพล
ก็รู้สึกรู้สึกโตขึ้นหนึ่งขวบหนึ่งปีหนึ่งปีแบบว่าแบบว่าตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดแล้วก็
นึกไปนึกไป อ่า
อ่าหวังว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรแบบในอนาคตก็ จะเขาเรียกสัญญาว่าจะเป็นศิลปินที่ดีแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดไปครับ
อ่าฮะ
ครับ
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
นี่แหละ
เรา
ถือว่าเป็นปีดีๆมีอะไรเข้ามาบ้างวันเกิดปีนี้ของเรา
ก็อย่างแรกเลยอ่ะเป็นปีที่ได้เจอเพื่อนๆสิบเอ็ดคนนี่
อ่า
เป็นเพื่อนที่แบบว่าฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเรารู้สึกว่าเป็นเป็นเหมือนกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนสิ่งที่เราได้รับมาในปีที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรดีๆที่เข้ามาในตัวครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้กำลังจะแบบมี
อืม
ผลงานใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยรู้สึกว่าอ่าอยากให้ทุกคนติดตามด้วยเพราะมันเป็นมันเป็นเอาง่ายๆคือคุณให้ของขวัญผมมาผมก็มีของขวัญให้คุณด้วยครับผม
อ่
อย่างวันเกิดปีนี้เรา
อ่า
า
ตั้งเป้ากับตัวเองยังไงบ้างฮะ
ก็ ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้อยากให้ตัวเอง เหมือนพัฒนา skill ของตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็อยากจะเหมือนแบบผลิตผลงานใหม่ๆขึ้นมาไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แบบแค่ในแค่ในวงอยากอยากเหมือนในอนาคตหวังว่าตัวเองสามารถทำแบบโซโล่อะไรอย่างนี้ได้
ช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณทำงานหนักไปไหม
อ๋อ ก็ถามว่าถามว่างานหนักไหมก็
อ่า
ก็ยอมรับว่าหนักนะฮะแต่แบบรู้สึกว่าเหมือนเราพอเราคุ้นชินกับมันไปแล้วอะฮะก็เลยรู้สึกว่าเราเราสนุกกับการทำงานแล้วก็เหมือนแบบมันได้มันได้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ให้เราแบบได้ใช้ต่อในอนาคต
อย่างคุณเองต้องเรียนด้วยทำงานด้วยจัดการกับชีวิตยังไงอะ
อ๋อก็เรื่องถ้าเรื่องเรียนกับเรื่องงานก็บอกเลยว่าอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่เป็นประธาน
อ่า
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ก็แบบเหมือนมีกลุ่มเพื่อนคอยช่วยด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเวลาเรียนก็คุยกับอาจารย์ว่าแบบเราต้องเรามีวิชาที่ต้องลานะหรือแบบต้องมีวันที่เราต้องไปทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า เหมือนคล้ายๆจีบอาจารย์ไม่หน่อยๆเขาจะได้รู้ว่าเออเราทำงานนะครับไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้แบบโดดเรียนอะไรอย่างงี้ไม่ได้โอเอ
ไม่ได้โอเออ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่า ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
ปีน
แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆให้ของขวัญหรือยังได้ของขวัญจากใครบ้างหรือยังคะ
อย่าง
บอกบอกตอนนี้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
อ๋อ เอ้ย
อ่าแสดงว่าเตรียมไว้แล้ว
เดี๋ยวไปเลย
<laughs>
อ้าว
อ่ะจริงๆแล้วเวลาวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยในในของเพื่อนๆในกลุ่มจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรกันไหมฮะจริงๆแล้วอะ
คือคือถ้าเกิดเอาเอาปกติเลยก็คือจะเซอร์ไพรส์เค้กกันแต่ว่า
เค้ก
เราเราเซอร์ไพรส์กันจนแบบก็ดูกันออกแล้วว่าเออเดี๋ยวก็คงมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
แต่ว่ากี่ก้อนอันนี้ก็เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ครับ
อย่างคุณเองมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหม
ของขวัญนะฮะก็น่าเป็นเนี่ยครับซองเลครับหมายถึงว่าขนมเลเลยครับผมผมชอบรสนี่เลยครับรสอ่า
อ่า
เขาเรียกอะไรรส hot chili squid สักอย่างที่เป็นแบบรสสีซองสีทองทอง
สีส้มอ๋อสีทอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ระวังวันนี้นะ เดี๋ยววันนี้ได้เลเต็มไม้เต็มมือเลยนะของเอ
โอ้ยครับ ขอบคุณเลด้วยครับ
คนปกติเวลาวันเกิดของเรามันกับที่บ้านเรามีไปทำมงทำบุญหรือว่าอะไรกันบ้างไหมฮะ
<laughs>
บ้านบ้านเป็นสายแบบทำบุญนะครับชอบชอบชอบพาไปตักบาตรแล้วก็พาไปไหว้พระอะไรอย่างนี้แต่ก็เหมือนปีนี้ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับที่บ้านเพราะว่าต้องมาทำงานก็เลยแบบเหมือนไหว้พระออนไลน์ไปก่อนครับอะไรแม่
อ่า
อ่า
ก็ส่งบทสวดมาให้อะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยภาวนาอวยพรให้ลูกนะครับอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างพ่อกับแม่ว่าไงบ้างสำหรับวันเกิดปีนี้ของเราเขาให้คำเขาอวยพรเราหรือยังที่บ้านพ่อพ่อกับแม่
อ่ะเออ อ๋อ เรียบร้อยครับก็พ่อแม่ก็เหมือนแบบว่าเหมือนก็ บอกว่าเอ้ยขอให้เป็นปีที่แบบว่าสมสมสม สิ่งที่เราปรารถนาไว้ขอให้ปังๆรวยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พ่อแม่ก็บอกประมาณนี้
อ่ะอ่ะช่วงนี้บ้านเรามีบ้านแฟนคลับมีชื่อบ้านชื่อด้อมเลยนะ
อ๋อครับ BUS อ่ะ
บี อาร์ ครับ
มีการสื่อสารกันบ้างไหมฮะกับกลุ่มแฟนคลับหลังจากมีชื่อบ้านชื่อด้อมเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีไหมฮะเออ
สื่อสารนี่คือหมายถึงว่า
หมายความว่ามีการพูดคุยกันไหมกับว่ากับ บ้านกับ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า
อ๋อ
กับกับ
รวมพลมี space มีอะไรพวกเนี้ย
มันจะเป็นอะไร
อ๋อ
ค่ะ
ก็ catch up
คือ เรียกว่าคือถ้าถ้าโดยตรงอาจจะไม่มี
อ่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าแบบเราคอยเรียกว่าแฟนเหมือน
สื่อสาร
BUS ติดตามเราเราก็แอบติดตาม BUS อยู่เหมือนกัน
อ่ะ
อ่า
ก็เรียกว่าเราพยายามแบบลงอ้อมๆสื่อสารกันอยู่
อ่า
เราก็จะไปสอบก็ไปสอบ
คิดว่า ถ้าคิดว่า BUS อาจจะเข้าใจสิ่งที่แบบลงอะไรอย่างนี้คิดว่าแบบอาจจะได้รับกำลังใจแบบจากเราไปด้วย
ไปสอบ อ่า
ใช่ครับแต่แบบบางครั้งเราก็มีแบบ
ถูกอ่ะ
ได้คุยกับ BUS ใน Ketchup ด้วยครับ
อ่า
อือฮึ
อ่า
เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ตอบไว้ไว้แบบ
คุยกัน
คิว แอนด์ เอ อะไรเงี้ย
อ่าใช่
ใช่คิว
เออ
แอนด์ เอแฟน
ใช่
แบบเป็นแอปที่เหมือนแบบเปิดโอกาสให้พวกเราได้
คลับอะไรอย่างงี้
คุยกัน
คุยกับ BUS มากขึ้น
อ่าเป็นไงฮะเวลาคุยกับพี่อัดส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไร
ก็
ก็เรื่อยเปื่อยเลยครับทั่วทั่ว
แซวๆเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยใช่ได้หมดเลยแล้วแต่วัน
ได้หมดเลยครับทุกเรื่องจริง
ใครเข้าไปคุยบ่อยที่สุดคะเราสิบสองคน
ไอ้ที่มันสวยนะ
น่าเป็นอลัน
อืม
น่าจะอลันนะ
ใช่ครับอลัน
อาอลันอาเป็นหัวหน้าทีม
ใช่
ใช่ใช่ leader ครับ
อ่า
เขาแบบมีเหมือนแบบเป็นสโลแกนเขาแบบอลัน Sunday มาทุกวันอาทิตย์มา
อลันซันเดย์
อาจริงเห
ชวนคุย
ใช
รอ
อะไรอย่างงี้
่
ใช่
เวลาคุยกันนี่แบบว่าเออแบบมีบอกกันไหมว่าอยากอยากจะเจอแบบนู้นอยากจะให้บัสทำอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้มีบ้างไหม
ก็เอาจริงก็มีบ้างครับแต่เหมือนแบบเราก็ อ่าบางบางบางอย่างเราก็ฟังเอาไว้บางอย่างมันก็ทำไม่ได้เนาะก็เลยแบบอ่ะเราก็รับรู้ไว้เฉยๆก็
อ่า อ่า
อยากให้ติดตามในอนาคตว่า
เราได้ติดตามกระแสข่าวของพี่อาร์ตบ้างไหมครับ
อ๋อ ก็
อืม
ล่าสุดล่าสุดเหมือนมีเรื่องเรื่องเรื่องโหวตอะไรเงี้ยครับก็ก็ติดตามอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าเรื่องโพสต์ใช่ฮะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเห็นเห็นทุกคนกำลังสู้เรื่องโหวตกันอยู่ก็แบบว่าอยากอยากขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบพลังเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมาครับผม
อ่า อ่า จริงๆแล้วบางทีมันจะไม่มีปัญหากระแสดราม่าเหมือนกันเนอะกับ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 บีอาร์
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยฮะจริงๆเรามีการสื่อสารกันไหมว่าเอ้ยอย่าให้มีดราม่ากันมีอะไรกันอะไรเงี้ยให้แบบว่าเอออยู่กันด้วยความรักอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อ
คือก็คือถ้าถ้าเรื่องดราม่าก็แน่นอนครับว่าจริงๆพวกเราไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าก็เข้าใจครับว่าคือคนคนมันเยอะก็มีการไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่าก็ทางที่ดีครับเราก็รักกันไว้ดีที่สุดครับ
ครับ อยากอยู่ในด้อมที่แบบน่ารักน่ารักครับครับผม
อาจจะด้วยความที่แบบว่าเราแบบว่าเอ่อเพิ่งเดบิวต์เนอะแต่ว่าแบบกระแสเรามาแรงมากอะไรอย่างเงี้ย
มีกันนะ แรง
เราแบบว่ารู้สึกยังไงที่ด้อมเราแบบโตไวมาก
อืม
ก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวที่เหมือนมีคนเพิ่มเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็อยากจะ อยู่ด้วยกันเอ็นดูกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเราตั้งรับกระแสที่เขามันเข้ามาเร็วๆนี้กันยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ความจริงเรารับรู้นะฮะแต่ก็อยากให้อยากให้แบบเป็นเป็นเขาเรียกอะไรแบบเป็น อยากให้แบบ
ขั้นตอน
ขั้นตอนของของของกันเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้อยากแบบเข้าไป เข้าถึงมากขนาดนั้น
อ่า
อา
ถ้าพูดเป็นไงบ้างกับกับความ ก้าวหน้าของพวกเราที่แบบมันเหมือนก้าวกระโดดเลยเออ
ความต้องบอกว่าความร้อนแรงยิ่งกว่าสายคณิตประเทศไทยเออ
เออ
จริงๆก็มันก็เห็นอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ดีใจที่เหมือนแบบมีคนรักพวกเรามากขึ้นทุกวันครับแต่ว่าพวกเราก็ นั่นแหละพวกเราก็รับรู้แล้วพวกเราก็ดีใจแต่ว่าสิ่งที่พวกเราอยากทำก็คือพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้เหมือนแบบคุ้มค่ากับการที่พวกเขารักเราครับ
อย่างพวกเราเนอะก็คือเพิ่งเดบิวต์แต่ว่าก็เริ่มมีชื่อแบบเข้าชิงหลายๆแบบว่ารางวัลแล้ว
เออหลายๆครั้ง
ครับ
อะไรเงี้ยเออเป็นไงบ้างคะ
ผมก็ก็ขอบคุณครับที่เรียกว่าให้โอกาสในการได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆใช่ครับ
อ่ะเสริมไหม
สั้นมาก
อ๋อ
เสริมไหม
มีอะไรจะเสริมไหม
พี่นึกว่าใครพูดต่ออ่ะ
เออเออ
ก็ก็ถ้าได้ถ้ามีโอกาสอีก
อ่ะขนขนช่วยหน่อยขนช่วยหน่อยลูก
ถ้าถ้ามีโอกาสอะไรอย่างนี้เราก็เราก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่แบบว่าคอยเป็นคอยเป็นแรงใจคอยเป็นเหมือนแบบกำลังกำลังกำลังใจเล็กๆให้ให้พวกเราบัสได้แบบว่าเติบโตกันไปเรื่อยๆครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนมาก
เออ เออ
เวลาแบบว่าพวกเราไปออกอีเวนต์เนอะส่วนใหญ่แฟนๆก็คือจะมารอกันแบบว่าสู้แดดกันมากอะไรเงี้ยเออเราอยากได้ติดตามเห็นข่าวเห็นภาพบ้างไหม
ๆอ๋อครับ เห็นครับก็
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
แต่ ดูดูในแอบดูใน X ในในทวิตเนี่ยก็ก็เห็นเยอะมากว่าแบบมีคนคอยมารอเราตั้งแต่แบบโอ้บางบางบางงานนี่ตั้งแต่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยแบบดึกมากก็เอาจริงๆก็ขอบคุณมากๆครับที่มาตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเขาเรียกอะไรแบบดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนก็อยากให้แบบว่า
<laughs>
safe safe กันด้วยครับ
อ่ะโอเคงั้นฝากงานผลงานของพวกเราเลยเพิ่งออกไปนะ Music Marketing
อ๋อใช่ครับก็อยากจะฝากเพลงล่าสุดของพวกเราด้วยครับผม Feeling แบบว่าอูครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ไหนครับน้องฮาร์ท
ก็ดูได้ถ้าฟังเอาฟังก่อนฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อ่ะฟังก่อน
แล้วก็ถ้าอยากดูมิวสิกวิดีโอเนี่ย
อ่าฮะ
สามารถดูได้ที่ YouTube ช่อง
ธนาเลเวลครับ